พี่เลหายไปจากกลุ่มเราเลยจากสายชิวเนี่ย
กลุ่มอะไรไม่มีหายอย่าพูดชื่อมันนะ
ผมไป เอ้าทำไม
อย่าไม่ถูกชะตามัน
อุ้ย
แบบนี้เลยใช่
ตายเลย เราทำช่องไปแนวไหนเลยเนี่ยผมเห็นไปลุยเข้าป่าวิบากมั่วซั่วไปหมดเลย
ว้ายผมมันธรรมดาที่ไหนไม่ได้
สายสปอร์ตไม่เอาแล้วเหรอแบบนี้ ตอนแรกเป็น WR
155R
แล้วตอนนี้เห็นอัพเป็นตัว
ล็อกตา
Rockstar
ฮัสคานา
ฮัสวรรณาหรือเปล่า
ถ้านอยเด้า1 นาทีได้กี่ครั้งอ่ะ
เต็มที่วินั่นหนึ่งทีอะ
ของพี่นี่คูณ 3 เข้าไปเลย
60 วิ
น่าเห็นไหมเนี่ย5แล้วเมื่อกี้
63 แล้วตอนนี้พี่เลไม่มีเมียเนี่ยมีคุยบ้างไหมตอนนี้มีคนมาจีบพี่เลบ้างไหมเข้า
ไม่มีเลยเอาพอเด็กดิ้งจะนั่งตรงนั้นปั๊บ
เป็นเด็กดิ้ง
โชว์นะโชว์นะเฮ้ยเป็นไง
โบ ย โอ้โห เป็นไงอันนี้หมวกแข่งหรือเปล่าเนี่ยตอนที่พี่เลแข่งปะเนี่ย
ใช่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 
ในเทคเหมือนกัน
ตอนนี้ล้มตีลังกาไปหนึ่งรอบโค้ง3แตกแล้วเลย
โอ้โห
หมวกแตกแต่หัวไม่แตก
ผลิตอาหารหมาขายด้วยบ่
ใช่ใช่ มึงรีวิวแม้กระทั่งอาหารหมานะ
โอ
อันนี้คือผ้มมีหมาไงดูหมาเฮ้ยลูกผมเนี่ยพร้อมแล้วฆ่า
เฮ้ย
โซ่ฆ่านี่เอาขึ้นไปดูห้องตัดต่อสักหน่อยไหมล่ะ
exclusive เลยเคยให้ใครขึ้นไปยังเนี่ย
ไม่เคยเลย
แต่ผมไม่ถอดรองเท้ามันจะเป็นอะไรไปนะอ๋อ
ได้ไม่เป็นไรแล้วแต่สันดาน
ก็มันใช้3จอจริงเหรอ
อี5จอที่จริงอ่ะ
โอ้
คือเราจะไม่ให้น้องเราแบบเฮ้ยพี่จอเดียวมันตัดไม่เสร็จนะมันจะได้ข้ออ้างไง
คันนี้ขายไหมนี่คันนี้ขายไหมนี่
อันนี้ขาย2 ล้าน
สองโอ้คันนี้2 ล้าน
ใช่
กราบสวัสดีครับน้องๆหนูๆเยาวชนทั้งหลายวันนี้กลับมาพบกับผมนอยไดโว่นะครับผม
เยาวชนด้วย
ใช่วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์รายการนี้เป็นรายการสัมภาษณ์
เขินนะนี่เขินปกติเคยใช้แต่กล้องตัวเอง
โอ้ย เอ้าแนะนำตัวหน่อย
เอา ผม layzaracing ครับผมเลือก WR 155R ครับผม เอามันเป็นคอนเซปต์เขา
อ๋อที่ได้เป็นตัว Ambassador ใช่ไหม
ไม่แค่โฆษณาเฉย
อ๋อโฆษณาเฉยโอ้ยพี่เลสัมภาษณ์หน่อยคนหายแบบ
ใช่ ครับ มาเลยโอ้นั่งไกลกันพวกขอขยับให้ใกล้ได้ไหม
ออก ได้พี่ออกไปจากช่องแล้วเราจะจัดรถข้างหลัง
คิดถึงมากเลย เหยียบตีนกูเหยียบตีนกูเหยียบตีนกู แขกรับเชิญไม่ได้นะเนี่ย
อ๋ออันนี้เก๊กฮวย
เก๊กฮวยนิดนึง
แล้วใส่โซดาทำไมเก๊กฮวยใส่โซดามันเพิ่มรสชาติอรรถรสอย่างนี้ป่ะ
มา ใช่ชีวิตมันต้อง
ใส่โซดาด้วย
แม้คุณจะยุ่งยากแค่ไหนคุณก็ต้องมีช่องว่างให้สำหรับ
เก๊กฮวย
เมีย
อ๋อเมีย ผมมาซื้อรถไง
อ๋อก็ซื้อก็เอาไปดิก็เอาไป
ก็เลย ก็ ซื้อผมซื้อแล้วผมฝากจอดไว้ก่อน
ฝากจอดไว้คิดค่าฝากเหรอครับผมคืนละ1,000ครับ
โอ้ โอ้คิดแพงโพด
ธรรมดาคุณคิดว่าราคาที่ดินมันถูกๆนี้ทุกวันนี้ที่นี่นะ
ที่นี่กี่บาท
คุณไปฝากที่อื่นไหมใครเขาให้คุณฝากเอา 1,000
เนาะ โอ้ยพี่เลหายไปจากกลุ่มเราเลยจากสายชิวเนี่ย
กลุ่มอะไรไม่มีหายอย่าพูดชื่อมันนะ
ผมไป เอ้าทำไม
อย่าไม่ถูกชะตามัน
อุ้ย
แบบนี้เลยใช่อย่าพูดถึงชื่อมัน
ตายเลย ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
โอ้โห
มันไม่พูดถึงตอนมันยังอยู่ปั๊มล้างผมไปกวาดเช็ดถูมัน ผมมีปลากระป๋องมาม่าผมเอาไปให้มัน
จนทุกวันนี้ได้ดีแล้ว
วันนี้ได้ดิบได้ดีไม่แม้กระทั่งมาสนใจเราไปหานี่โอ้ท่านผมขอนอนก่อนท่าน มึงจะลุกขึ้นมาหากูนิดหนึ่งไม่ได้กูแหกขี้ตาขี่รถไปจากนี้ไปชั่วโมงกว่าแต่มันลุกไม่ได้มันบอกนอนก่อนท่านนอนยังไม่อิ่ม
นอนอยู่ง่วง โอ้นิสัยไม่ดีเลยท่านโอมนี่
มันเป็นคนอย่างนี้ตลอดมันอะแม่งพูดแล้วยกก่อนวะนะ
เก๊กฮวยครับใส่เก๊กใส่โซดาฮะโอ้พี่เลตอนนี้พี่เลทำช่องไปแนวไหนเลยเนี่ยผมเห็นไปลุยเข้าป่าวิบากมั่วซั่วไปหมดเลย
ครับ ว้ายผมมันธรรมดาที่ไหนไม่ได้ผมนี่เอาหมดแหละไม่ใช่ว่าทิ้งผมเอาหมด
สายสปอร์ตไม่เอาแล้วเหรอแบบนี้ เอาหมดทุกด้าน
ว้ายได้หมดเลย
มีโปรเจกต์อะไรบ้างตอนนี้ที่ทำนี่
โปรเจกต์ตอนนี้
คันนี้
คันนี้เหรอ
ออกขี่ไหมไม่ออกขี่ไปม
ไม่ออกไม่ออกใช่ ไม่ไปขี่ไปแค่ปตท.ไปเติมน้ำมันแล้วก็กลับมา
โคราช ขี่ไปไหน
ใช่มันดูเท่ดีไง
เป็นอย่างนั้นบอและไอ้รถวิบากนี่
พี่บ่าก็เอาขี่เข้าป่าครับผม
ลุยป่าเลย
โอ้ยมาเถอะก้อนหินสูงแค่ไหนพี่ได้หมดเลย
ตอนแรกเป็น WR
155R
แล้วตอนนี้เห็นอัพเป็นตัว
ว้ายล็อกตาล็อกตา
Rockstar
ฮัสควาน่า
ฮัสวาน่าหรือเปล่า
ฮัสควาน่า
มันออกเสียงแบบนี้เหรอ
เอาก็คุณไม่ใช่คุณไม่เคยไปยุโรปไงคุณฟังแต่ในไทยไงฮัสบันน่า
ไม่เคย อัน นี้คือไปมาแล้ว
คุณพูดแบบเชยอ่ะคุณเคยเห็นจาวิทก็พูดไหม
ยังไงนะ จาวิสบริสโอ
ฮัสควาน่า
ฮัสวัน
ฮัสควาน่า
ฮัสควัน
ใช่จะมาสวรรค์อะไรโอ้โหเสียหมดเลย
ใช่ไหม มันเสียมาสุวรรณภูมิอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เสี ยหมดเลย
มันเป็นไทยไปแล้วเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้จะมาสวรรค์
รถมันคันกี่บาทไอ้คัน 3-4 หมื่น
เบียดล้านเด
โอ้
3-4 หมื่นที่ไหนมีขายคุณ
เอ้าแล้วอันนี้มันยังไงฮัสควันน่ะมันดีกว่ายังไง
ฮัสควาน่ะ
ฮัสควันน่ะมันดีกว่ายังไง
มันจัดเป็นเกรดรถ enduro hard enduro ที่อยู่บน
วิบาก
เหนือห่วงโซ่อาหารเลย
ที่เป็นแนววิบากที่ดีที่สุด
ใช่ number one เลยก็ว่าได้
โอ้โห
เห็นไหมสังเกตในยุโรปเขาคือใช้ตัวนี้เลยในการแข่งขันรายการใหญ่ระดับโลกเลยบิลลี่โบกับ จาวิทเป็นคนขี่
อ๋อไอ้จาวิทไอ้ผมสั้นๆนะ
คือ ผมยาว
ผมยาวตัวสูงๆ
เตี้ยๆเตี้ย
เป็นคนผิวคล้ำ
ดำดำ ดำเลยแหละ
โอ้โหมัน 4 จังหวะหรือ2จังหวะ
สูงสุดเลย มันมีทั้ง4ทั้ง2เลย
แล้วของพี่ใช้4 หรือ 2 แล้วเห็นแวบๆมีตัวเหมือน
แล้วเราเลือก 2ครับผมใช่
R3 Red Bull ด้วยไง
ก็ขอขอบคุณ
Red Bull
ทางยามาฮ่าให้อาสาไว้ซ้อม circuit ไงเขาไม่อยากให้เราลืม circuit เราจะเอาแต่เงินเรา
แล้ว Red Bull เขาเป็นสปอนเซอร์เราเลยใช่ไหม
ไม่คือชอบเฉยๆชอบแบบลายแข่งที่มันเป็นลายนี้ไง
โอ้อยากให้มันเป็นอารมณ์เหมือน Moto3 อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ประมาณ Moto3 Moto2 เลยใช่นักแข่งชื่ออะไรยังไม่รู้เลยเนี่ยแต่ชอบให้มันแปลกๆ
ก็ ชื่อจอห์นวิลเลียม
เฮ้ยนี่มันล่าแวมไพร์ปะ
ไอ้จอห์นนี่
ไอ้จอน
ไอ้จอห์นกินซอยจุอยู่หลังบ้านเรานี่
พี่จอนนี่อย่าไปว่างั้นดิพี่จอนนี่
คนละจอห์นนี่อันนี้จอห์นนี่
จอน
มันกินซอยจุอยู่หลังบ้าน
อ๋อ
ชอบกินซอยจุดิบ
FC ช่องไดโวก็ฮาแล้วเนาะแต่ถ้าทางนี้ไม่ฮาหรอกมุกแค่นี้มัน
เหรอ
เล่นไม่ได้อย่าเล่นเลยเสียดาย
ไม่ได้เนาะไม่ได้เนาะเสียดาย
ใช่เอา
แล้วมีอันไหนอีกไหมนอกจากตรงนี้
ต่อ อะไรแล้วมีอะไรล่ะ
มี 3คันมีสปอร์ตมีวิบากมี circuit ออก touring ออกไปป่า
อ๋อ touring ยังตอนนี้ยังเอวยังดีอยู่ถ้านอยเด้า1 นาทีได้กี่ครั้งอ่ะ
เต็มที่วินั่น1ทีอะ
อ้าวของพี่นี่คูณ 3 เข้าไปเลย
60 วิ
น่าเห็นไหมเนี่ย5แล้วเมื่อกี้ที่ทำไป5 แล้ว
63 โอ้ยนี่บุญมีแป๊บเดียว10เลย
เฮ้ย
นี่10เลย10รอบเลย
ตอนนี้ผมกำลังสนใจกีฬาเขาเรียกว่า tactical
Tactical
ยุทธวิธี
ยุทธวิธี
ใช่คุณรู้จักยูเครนไหม
ยูเครน
เยอรมันยูเครนคุณรู้จักไหม
แล้ว
ยูเครนอ่ะที่รบกับเยอรมันอ่ะ
ตอนนี้มันรบกันอยู่เหรอ
ใช่ไงยูเครนกับเยอรมันไง
ไม่รู้ผมเห็นแต่ประยุทธ์กับประ
นั่นเนี่ยไม่ได้เตรียมอันนี้ไม่ได้เตรียมกันมาท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวนี้คือเรา กำลังเสริมของประเทศไง
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ UFO เห็นไหม ET เริ่มบุกประเทศไทยเราแล้ว
มันมายังไงเนี่ยอันนี้เป็นเพื่อนกันไหม UFO เนี่ย
ไม่ก็คือแบบเราต้องป้องกันตัวเอง
โดยการใส่ถุง
เราต้อง ศึกษาไม่ใช่ไม่ได้ลงไปแนวนั้นแล้วศึกษาวิธีการใช้ปืน
อ๋อมาชอบเกี่ยวกับปืน
ใช่เราต้องพร้อมรบ
เห็นพี่เลอยู่เนาะ
เราพร้อมรบไง เวลาลุงตู่เรียกนี่ไปเราพร้อมเลยพร้อมรบได้เลย
ลุงตู่จะไม่ได้เป็นแล้วไม่ได้เป็นแล้วต้องเป็นคนใหม่แล้ว
ไม่เป็นก็ดีแล้วเนาะเราจะได้ลืมตาอ้าปากกันได้เนาะ
ใช่ชาติจะพัฒนาไปบ้าง
เฮ้ย
ช่องเราจะได้พัฒนาไปบ้าง
ไม่เกี่ยวนะผม นั่นแหละก็ตอนนี้กำลังมาสนใจเรื่องศึกษาทาง
เกี่ยวกับปืน
tactical ปืนเทคนิคยุทธวิธีการสู้รบต่อสู้อากาศยานใช่แล้วก็พร้อมรบ
ยุทธวิธีเป็นไง
คือถ้าใครเนี่ยรั้วบ้านเราเนี่ยรั้วบ้านเราปิดใครปีนขึ้นมาเนี่ยแป๊กแป๊กตั้ม
ถ้าเป้า
ใช่
สามารถยิงได้เลยเหรอ
คือมันแค่เอา
จะเขามาส่งแก๊ปหรือเปล่ายิงเขาเลยเหรอ
มือเกาะประตูบ้านแค่นี้
พี่ขอข้าวมาส่ง
ใช่ตายแล้ว
ข้าวอ้าวตายเลย
ใช่
ตายแล้วไอ้เหี้ย
เราป้องกันไงถือว่าคุณข้ามแดนเข้ามาเล็บมือคุณเนี่ยเห็นไหมเนี่ยประตูเราเล็บมือคุณเข้ามาแล้วถือว่าบุกรุกแล้ว ตามกฎหมายพรบใช่ไหม
พรบอะไรมาตราอะไร
ไอ้มาตรา2304อ่ะ
อ๋อ
บรรทัดที่5วรรคที่ 3ตัวหนังสือภาษาไทยขีดเส้นใต้ด้วย
วรรคที่ ตัวหนังสือ เข้าหมายเหตุไว้เลย
ใช่นั่นแหละก็เราป้องกันตัวได้ไม่ใช่หรอกคือตอนนี้เรากำลังศึกษา เราสนใจไงเราเป็นคนแบบชอบ แบบของลูกของเล่นผู้ชาย
เsex toy อย่างเงี้ยเหรอ
ปืนรถไม่
ไม่ใช่เอาของ
จิมป๋
อ๋อ
องตุ๊กตายางงั้นดิใช่ประมาณนั้นใช่เราก็
อ๋อ แล้วตอนนี้พี่เลไม่มีเมียเนี่ยมีหรือไม่มีตอนนี้
มัน
มีแฟนหรือไม่มี
แบบตอนนี้อารมณ์คือแบบตอนนี้กำลังไปมันลงแบบนี้นะเวลาสัมภาษณ์นะ ต้องสัมภาษณ์ให้มันเป็นอย่างๆเลยดีเดี๋ยวก็โดดมาเป็นเมียอีกแล้ว
ก็ แล้วตอนนี้พี่เลไม่มีเมียเนี่ยปืนก็รู้ไปแล้วไง
เมียตอนนี้ไม่มีนี่เมียของผมนี่รู้จักเขาไว้นี่
ชื่ออะไรนี่
น้องอุ้ม
น้องอุ้มมีอุ้มอันนี้น่าจะ
อุ้มมือ
อุ้มซ้าย
อุ้มซ้ายอุ้มขวา
โอ
ใช่มีเมีย2
้
คนครับตอนนี้
มีคุยบ้างไหมตอนนี้มีคนมาจีบพี่เลบ้างไหมเข้าป่าเข้าดงเนี่ย
ไม่มีเลยไม่มีใครเอาใครจะเอาบ้าผมดูดิตากแดดหน้าแหล่หน้าดำเห็นไหมผมเข้าป่าตอนนี้ผมไม่สนใจแล้วผมสนใจแค่ความสุขของผมแล้วผมทำตามเส้นทางชีวิตของผมเอง
ความสุขความใคร่ของเราเองเนี่ย
ใช่ผมคือเข้าป่าแล้วมันมีความสุขมันดีตอนนี้ผมจะไปหนีไปอยู่ในป่าละใช่
อ๋อตอนนี้เราไปเสพติดเรื่องนั้นเนาะ กับท่านฤาษี
ใช่
แล้วเครื่องออกกำลังกายเอาไว้ทำอะไรนี่
เอาไว้ออกกำลังกายให้มันดูแข็งแรงไง
อย่างน้อยนี่กายภาพได้ไหมนี่
ไม่ได้ตายยกปุ๊บทับคอตายเลย
ลองดูได้ไหม เอาเมียไหนเล่นได้บ้างไหม
ไม่ต้องเล่นหรอกไม่ต้องเล่นหรอก <laughs> นี่นะคุยกันดีกว่า
ก็คุยไปด้วยสัมภาษณ์ไปด้วยได้
มันไม่ได้ไม่ต้อง
จะได้รู้ว่าบ้านพี่เลเอ้ยมีเครื่องออกกำลังกายอย่างงี้
สงสารไอ้น้องเขาตากล้องก็ต้องถือตามอีกไง
ไม่เป็นไรอันนี้มันเล่นยังไงนี่
เอามา มันได้ทุกท่าเลย มันอยู่ที่การมิกดึงมาอีก
อ่ะ เออ
ใช่เนี่ยจะได้โอ้ นั่นไง
มันต้องยังไงอยากรู้จริงๆเออ
อันนี้มันจะได้หลังไงนี่ ดึงขึ้นไป นี่มันจะได้ช่วงปีกหลัง
โอ้
ใช่ปีกตรงนี้เราจะแข็งแรงเวลาเราขับรถวิบากเรา
ออกกำลังกายดิ
control ได้
อ๋อไว้ control
ใช่เวลาเรานอยไงเวลานอยซอยไง
แบบไหน เออมันเอาไปช่วยได้เหรอ
เวลานอย ซอยไอ้ท่ามิชชันนารีใช่ไหม
มิชชันนารี
ใช่นอยจะค้ำแขนอย่างเงี้ยได้ประมาณชั่วโมงกว่าเลย
อ๋อมันสร้างความอึดอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ปวดแขน ใช่ ใช่ช่วยได้การออกกำลังกายมันช่วยเรื่องช่วงล่างอยู่แล้วหำน้อยนี่มันใช้ได้ไหมเนี่ย
อ๋อช่วงไร มันใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้อยู่เนาะ
ถ้าจริงๆ stand ตั้งรถไม่ต้องมีหรอกใช้หำหน่อยตั้ง stand รถขึ้นได้เลย
โอเค
มันแข็งขนาดนั้นแหละ
ตอนนี้มุกนี่เคยเล่นยัง
ยัง
อ๋อน่าจะถ้ามัน
อันนี้คือไว้ออกกำลังกายบ่
ออกกำลังกายเลยไม่ได้เอาไว้กินข้าวหรอกไม่ใช่ช้อนใช่ไม่ใช่หม้อหุงข้าวใช่
อ๋อไม่ใช่ช้อนเนาะ ไม่ใช่
เลยมัน
ฝั่งนู้นก็ที่เก็บท่อบ่ที่เก็บของบ่
โอ้ใช่ใช่ใช่อันนี้คือแบบ
อู้ข้างบ้านเขาทำสวยนะอู้
อ๋ออันนี้เป็น
ข้างหลังนี่เหมือน shop เลยคนไม่เคยมาแน่เลย
เอาไว้เก็บของใช่เอาไว้เก็บไอ้ท่อที่แบบแบรนด์ไม่ค่อยดังแบรนด์อะไรไม่ค่อยดังเท่าไหร่อย่างเงี้ย
โอ้โหดูดิ อุ้ย แบรนด์ไดโว่เนี่ยไม่ดังแต่แบรนด์เลซ่านี่ไม่รู้จักเลย
ไม่ค่อยดังหรอกแบรนด์เนี้ย โอ้ยนี่ของเขาดีจริงอันนี้งูเหลือมนี่
งูเหลือมใส่รถอะไรนะคันนี้
ใช่ R1 เด
อู้
ขายต่อซื้อไหมล่ะ
500
5,000 ปะ
500ก็พอเหรอ
โอ้ไม่ได้วัสดุคาร์บอนเลยเนี่ย5,000นี่ได้นะไทเทเนียมไหมเนี่ย
โอ
เห็นไห้ม นี่นอนเล่นเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นหรอก
เนี่ยเห็นไหม เนี่ย
อะไร
นี่ไง
โอ้นี่ท่อเป็นรอยเหลือ400แล้ว
เนี่ยเล่นเป็นไหม เคยเล่นไหมนี่กรุงเทพเคยมีไหม
ไม่มันคืออะไร
เนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหม ไม่ใช่ของขี้ๆนะนี่
นี่เด็กผมทำเป็นทุกอย่างนี่
นี่ เฮ้ยเล่นเป็นดิ ลองดูลองดูเฮ้ยมันไม่น่าเป็นหรอก
ไปดู โอ้ยระดับบุญมีมันเล่นได้ทุกอย่างที่มีล้อ
ฮะ อ๋อ
เล่นได้หมด
ได้หมดเลยเหรอ มันใช่ไหมน่ะ
นี่มันเล่นได้หมด
ถ้าล้มปากแตกไม่รับผิดชอบนะ
ไม่เป็นไรเรามีประกัน
อันนี้เอาไว้กันชนไง เวลาไปตำอะไรปูนจะได้ไม่แตกอะไรจะมันจะไม่เจ็บไง
เอาลองดูได้ไหมนี่
เล่นเป็นไหมวะเฮ้ยมันเล่นเป็นเด๋มัน
นี่เอานะเอานะเอาหน่อยเป็นไงเดี๋ยวก็เข้ามัดด้าเขานะ
ลูกพี่ เฮ้ย ไม่เป็นไร
ไปเราเข้ากลับเข้าบ้านเหมือนเดิมดีกว่า
อ่ะ
เอามี X-Max ด้วยนี่
มีดิ
X-Max นี่ไว้รถจ่ายตลาดบ่
ใช่เอาไว้ไปส่งเสื้อผ้าไงเวลา
ส่งเสื้อผ้าคือไง
FC ไง FC เวลา
FC ซื้อเสื้อผ้า
สั่งเสื้อผ้าเราไง
layzaracing อย่างนี้บ่ตัวกี่บาทพี่ตอนนี้
ใช่ โอ้มีหลายขนาดเลยมีเสื้อเล็กเสื้อแขนยาวเสื้อวิบากเสื้อ bigbike เสื้อมีหมดเลยอันนี้เป็น
โอ้
X-Max 300 ออกแบบสติกเกอร์ลาย
ฮักสติกเกอร์เป็นคนออกแบบ
ใช่ฮักสติกเกอร์ออกแบบให้เลยนี่ตัวนี้อันนี้
อันนี้ถอดรองเท้าไม่ถอดได้ไหมนี่
แล้วแต่แม่แล้วแต่ไอ
ได้นะ
ใช่แล้วแต่การอบรมบ่มนิสัยมาเลย
เออ
นี่เห็นไหม
โอ้โห
ผมเป็นคริสผมเป็นคนคริสเหยียบผมไม่ได้คิดมากไง
เข้ามา เป็นเอ้า จริงเหรอเป็นคิด
เป็นคริส
เขาทำอะไร
เขาคัน
อ๋อไม่ใช่อุ้ยทีวีนี่จอกี่นิ้ววะ
ดูคลิปไหมล่ะ
ได้สบาย
เนี่ยเปิดขึ้นมานี่ดูได้เลยดูช่อง Daivo ไหมเจอไหมช่องไดโว
ไม่มีช่องบินอยู่ช่วงตอน
โอ้โห อันนี้จะเป็นมุมสันทนาการของผมเลยเอาเด็กดิ้งมาก็จะนั่งกันตรงนี้
บินไป
ใช่
อ๋อ
นี่ปุ๊บผมเอาพอเด็กดิ้งจะนั่งตรงนั้นปั๊บ
เป็นเด็กดิ้ง
โชว์นะโชว์นะเฮ้ยเป็นไง
โบ ย โอ้โห เป็นไง
นี่ละนี่ละเห็นไหมนี่
อันนี้ช่อง layzaracing นะครับไปกด unfollow กันได้นะฮะ
ใช่ใช่ ใช่ใครติดตามแล้วก็กดเลิกกดติดตามซะจะบ้าเหรอมาดูดิเห็นไหมเนี่ยนอยเคยไปไหม
โอ้นี่เข้าป่าแบบนี้เลยวะ
เห็นไหมดูวิวเคยเห็นไหม
ไม่เคยเลย
นอยเคยเจอแบบนี้ไหม
ไม่เคยเลยไม่เคย้ได้เข้าไปสัมผัสเลย
โอ เนี่ยเห็นไหม
อันนี้ของสะสมหรือว่าอะไรนี่โอ้ยหมวกเต็มไปหมดเลยวะ
โอ้นี่เป็นหมวก
โอ้นี่ AGV
ขายไหมล่ะเอาซื้อไหมล่ะ
500
ฮะ
500
500เติมศูนย์สัก2ตัวไป
โอ้หมวกมีหมดเลยตัว limited
นี่เลยนี่หมวกใบแรกในชีวิตการเป็น
เออใช่ใช่ต้อง
layzaracing นี่เห็นไหม
ถามหน่อย
Z800 ตอนขี่นี่
แล้วไหนรอยถลอก
นี่ติ๊กเกอร์เห็นไหม เคยมีคนซื้อไปแล้วช่วงนั้นช็อตเขาซื้อไป 7,000 พอมีเงินปุ๊บขอซื้อคืนพี่
เออ
นี่
โอ้โหหมวกใบแรกอันนี้หมวกแข่งหรือเปล่าเนี่ยตอนที่พี่เลแข่งปะเนี่ย
แค่นั้นแหละที่เล่าไป ใช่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 โอ้โห
ไนเทคเนี่ยไนเทคเหมือนกัน
ตอนนี้ล้มตีลังกาไปหนึ่งรอบโค้ง3แตกแล้วเลย
โอ้โห
หมวกแตกแต่หัวไม่แตก
อันนี้ถ้วยรางวัลนี่ได้อะไรมาบ้างเนี่ย
อันนี้ภูมิใจนำเสนอเลยโซเชียลเนี่ยนี่เขาเรียกว่า Final List Automotive Best Influencer in Social Media ก็คือ
กับรถ อินฟลูเอนเซอร์
ฮะ
อินฟลูเอนเซอร์
<laughs>
พี่เลได้เรียนจบโคราชไหมเป็นคนโคราชเลยปะเป็นคนโคราชเลยปะ
เรียนจบโคราชเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิศวกรรมคอมพิวเตอร์
โอ้ฝั่งนี้เสื้อบ่เสื้อไหนนะที่ว่าขายนี่ผลิตอาหารหมาขายด้วยบ่
ฮะ ใช่ใช่ มึงรีวิวแม้กระทั่งอาหารหมานะ
โอ
อันนี้คือผ้มมีหมาไงดูหมาเฮ้ยลูกผมเนี่ยพร้อมแล้วฆ่าโซ่ฆ่านี่โซ่แล้วก็แซมมี่
เฮ้ย มันกัดวะ อ๋อ
นี่เป็นไงลูกรักของผมเลย
นี่ตัวกี่บาท
วายตัวรวมแต่งแล้ว 50,000 แต่งนะไม่ใช่เดิมๆนะนี่
รวมแต่งละ 50,000 แต่งทำไมต้องเรียกว่าแต่ง
เอ้านี่เห็นไหมหูเดิมที่ไหนหูแต่งกันนี่
เอ้าเหรอ
ใช่นอยคิดว่าหูเป็นงี้เลย
อุดกระจกแบบนี้บ่
ไม่อันนี้หูแต่งนั่นเลยเหรอ
อุ้ยอันนี้เป้าเอาไว้ทำอะไรนี่
อ้าวนั่นไม่ซ้อมปืนเดี๋ย
ซ้อมในบ้านนี่บ่
ซ้อมในบ้านใช่เพราะว่าเขาเรียกว่าการ
โอ้
dryคือยิงแห้งสมมติ
อ่ะซ้อม
นอยเอาปืนมาใช่ไหมอันนี้ผมไม่เคยพูดกับใครมาก่อนเลยนะนี่
จะยิงปืนต้องมีท่ามีทางด้วยเหรอ
ใช่เขาเล่นกันเป็นวิไงไม่งั้นเขาจะเรียก IPSC เหรอสมมติว่ามันจะมีคำสั่งยิงก็คือตีดเคยได้ยินไหม
อ่า
Are you ready เราก็ดึงขึ้นมาปุ๊บ
เออ ปึ๊บ
คือเร็วเลยนะจับปืนขึ้นมาเขาไม่เรียกชักนะ
เอาไม่เรียกเขาเรียกแหลก
แลกเขาเรียกแลกปุ๊บขึ้นมาปุ๊บเราจัดศูนย์หน้าศูนย์หลังให้ตรงกันแล้วก็ยิงปั้งกี่วิแล้วนี่เขาชนะกันตรงนี้ปังปังปัง
อ๋อยิงลมก็คือว่าพี่เลใส่แม็กใส่อะไรจริงแต่พอยิงมันดังแก๊ก
ใช่ ใช่
ก็ถือว่ายิงแล้ว
ใช่หมายถึง action เรารู้สึกเราวิธีการจัดศูนย์หน้าศูนย์หลัง
เอ้ยนี่ตรงนี้จะไปทำอะไรเนี่ย
อ๋อตรงนี้เอาไว้เป็น บาร์นั่งกินมาม่านี่ไงเห็นไหม
บาร์นั่งกินมาม่า
ใช่
รถสะสมเต็มไปหมดเลยวะ
ใช่แบบรถ ไม่บอกกันเลยจะรีวิวไม่ได้จัดอะไรนั่นนี่
ไม่เป็นไรพี่ก็เรียวๆขนาดขนของยังขนผ่านไปผ่านมา
เนาะ เรียวๆอ๋อโอเคได้เห็นไหม YouTube ล้านหนึ่งน้อยได้ยังนั่น
ตอนแรกว่าจะขอเขา1 ล้านนี่แต่ตอนนี้ไปขอเขาว่าให้เขาเอาช่องกลับมาให้ก่อน
ทีละอย่างเนาะ
อันนี้รถพี่เลนี่แล้วมาสแตงไปไหนตอนนี้
มาแตงตอนนี้เอาไปทำกระโปรงแล้วก็ข้างหน้าใหม่
ให้มันเท่ขึ้น
ให้มันเป็นเวอร์ชั่น 5.0 ให้มันเป็นคอบรา
คอบรา
ใช่ตอนแรกมันเป็น GT 350เอาขึ้นไปดูห้องตัดต่อสักหน่อยไหมล่ะ
เฮ้ยเห็นว่าโอ้โห exclusive เลยเคยให้ใครขึ้นไปยังไง
ไม่เคยเลย
แต่ผมไม่ถอดรองเท้ามันจะเป็นอะไรไหมอ๋อ
ได้ไม่เป็นไรแล้วแต่สันดานมา
โอเคสันดานเราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เดินก่อนเลยเดินก่อนเลย
ดูห้อง โอ้โห
ที่เห็นไฟนี่ก็คือยังติดแค่2ดวง
อ้าวอันนี้คือ
ขาดไป4ดวง
ขาดไป4ดวงมีไฟขึ้นมาไหม
ใช่เพราะไม่มีงบไงช่วงนี้ไง
ก็มันใช้3จอจริงเหรอ
อี5จอที่จริงอ่ะ
โอ้
คือเราจะไม่ให้น้องเราแบบเฮ้ยพี่จอเดียวมันตัดไม่เสร็จนะมันจะได้ข้ออ้างไง เฮ้ย
แล้วพอมี 2
ชั่วโมงเดียวไม่เสร็จเหรอวะไอ้ห่าเอ้ยมีตั้ง5จอนี่ใช่
และเร็วขึ้นกว่าเดิมไหม
ไม่เท่าเดิมเลย
ช้าเหมือนเดิม อันนี้แบ่งไหมนี่เดี๋ยวจะซื้อไปให้ทีมงานเลย
คอม พิวเตอร์นี่ 500,000นะนี่เครื่องนี้
ไหนนี่
ไม่นั้นเครื่องปริ้นนี่
อ๋อนี่บ่
ใช่
โอ้โห
แต่ไม่ได้สปอนเซอร์แบบน้อยหรอกแบบ Intel แบบอะไร
JB
JB อะไร
ของผม JB ทั้งใจ
ผมไม่มีผมไม่ใช่เป็นคนดังแบบน้อยเนาะ
ทำไมต้องเปิดอะไร3จออะไรไปหมดเลยเอาแบบเอาตัดต่อจริงๆมันทำยังไง
นี่เห็นไหม
หมายถึงว่าเราไม่ต้องเปิดพับจอไป
นี่มันไอ้นี่มันมีเขียน
โง่แล้ววะปานนั้นน่ะอยากเป็น YouTube
ชัดเจนเลยอันนี้เดือนเท่าไหร่
เดือนละโอ้โหพูดเราก็เศร้าพี่
แต่ผมให้เดือน
ใช่ผมจะไล่มันออกแล้วไงมันก็เลยเศร้าช่วงนี้
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ไม่รับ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 
จะถามทำไมเนี่ย ถามทำไม
นี่มันบอกว่าพี่ตอนกลางคืนมองไม่เห็นคีย์บอร์ดไม่มีแสงก็ซื้อแสงมาให้มันแล้วเนี่ย
อ๋อนี่บ่คีย์บอร์ดมีแสง
ใช่ ใช่ทำให้ตลอดทำให้ทุกอย่างจัดให้เคสไม่สวยพี่ก็เปลี่ยนเคสให้มัน
โอ้เจล จัดให้ แล้วก็บอกว่า 500,000พอเปลี่ยนเคสเฉยๆ
ใช่ ใช่ ติดแอร์ให้มันกลัวมันร้อนไงมันบอกว่าหนาวพี่
ปิดแอร์
ขอเงินซื้อพัดลมหน่อย
ขอซื้อพัดลมตัวนั้น
เสียเงินซื้อพัดลมอีก
อีก
ใช่
โอ้
ใช่เป็นงี้
ทำสวยห้องทำสวยทำสวย
ดีถือว่าดีดีดี
ดีนี่อุปกรณ์เอ้ยแต่อุปกรณ์เราเก็บดีกว่า
อุปกรณ์ ของผมไม่เป็นไรนี่ของผมเหลือๆนี่เห็นไหม
ของผมบอกตรงไหนหยิบได้ตรงนั้นเลย
นี่ ของผมไม่ใช้ด้วยซ้ำนี่เห็นไหมกล้องตัวละอะไรเกือบแสนไม่ใช้
6,400
ใช่ไง 6,400 ยี่ห้อมันไง
6,400 โซนี่
กี่หมื่นเนี่ย
ประมาณตอนนี้สัก 8,000 ได้มั้ง
เฮ้ยถูกใช่ปะ เลน
เลนโอ้
18นะ10 18นะ
ซื้อต่อได้ไหม
ไม่ขาย
เอา
นี่เห็นไหมเลน
มีเลนไหนที่เราน่าใช้บ้างวะ
เฮ้ยไม่ได้ นี่เป็นเลน fix ไงเคยได้จักไหมผมใช้อย่าง GM อย่างเดียวเลน G Master
G Master
ใช่
สู้กล้องผมได้ไหมก่อนเปิดเครื่องมีมอเตอร์ดังด้วย
เป็นไรต้องจูนก่อนไง
ผมโมมา
นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมขากันสั่นไง
โอ้อันนี้ติด ที่เอาไว้ติดตัวอย่างงี้บ่ได้ใช้ไหม
ไม่ใช้ 2 ที
เอ้า อันนี้บอเสื้อที่ขายบ่
ใช่นะเป็นเสื้อ
แกะดูได้ไหมนี่
ได้เป็นเสื้อวิบากเวอร์ชันแรกไงอันนี้นอยน่าจะใส่ได้อยู่นะแต่อันนี้ให้นอยเลยพี่ไม่หวงอยู่แล้วพี่ไม่หวงอยู่แล้วให้นอยใส่ไปเลย
บุญ มี ผมไปหน้าห้องน้ำเช็ดเท้าอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ได้ทำอะไรก็เอาไปกูให้มึงแล้วแล้วแต่สันดาน อ๋อให้มันครบทีมไปเลยเอา
ว่า ใส่
ไป
ลุงโบ๊ท XL
นี่เอา
3XL เดี๋ยวเขาว่าไม่มี
ตากล้อง
มีนะครับ
นี่มันเป็นเวอร์ชั่นใหม่เห็นไหม
อย่างนี้มันตัวกี่บาทพี่เล
690ส่งฟรีเพราะมันเป็นผ้าไมโครไงมันเป็นผ้าไมโคร
อุ้ยก็ไม่แพงนะ ไม่แพงนะผ้าแบบเนี้ยไม่แพงนะ
มันเป็นผ้าไมโครไม่ใช่แขนสั้นแล้วนี่เป็นกระดูกทองเห็นไหม
โอ้
อันเดิมมันเป็นกระดูกขาว
อ๋อกระดูกขาวเฮ้ย
นี่
ใส่แล้วมีพลังขึ้นมาไหม
เห็นไหมใส่พอดีเลย เฮ้ย
เฮ้ยดูตึงเลยว่ะ
แม่งดูดีว่ะ
มีเสื้อข้างในนะ
เฮ้ย
เอ้ยเมื่อกี้ดูเวอร์ชันอันนี้ไปแล้วดูเวอร์ชันเก่า
เวอร์ชันเก่าใส่หน่อย ใส่อันนี้จะเป็นน้องใหม่เลยตอนนี้เข้าเอนดูโรน้องใหม่เลยจะเป็นสีขาวหน่อยซึ่งไม่รู้ว่าเวลาเข้าป่าแล้วมันเลอะไง
อย่างผมนี่
เปื้อน <laughs> โอ้ยชิบหายเลยซักชิบหายเลย
อ๋อ ซักยากด้วย
ใช่ก็ยังมี
เฮ้ยพอดีเป๊ะเลยว่ะ
จะรู้เลยว่าถ้าใครใส่นี้ถ้าเราไปเจอในงานนี่เฮ้ย
บัก
นี่มัน FC รุ่นเก่าเลยนี่หว่า
โอ้ยติดตามมานานอย่างงี้บ่
รู้เลยว่าคนนี้ต้องให้พิเศษเลยถ่ายรูปเยอะหน่อย
อ๋อ
ใช่ถ้าคนใส่เสื้อทองเนี่ยโอ้เพิ่งปีเดียวถ่ายรูปแค่รูปเดียวพอ ใช่
น้องใหม่ได้เสื้อด้วย
สุดยอดไหม
เอา
ซื้อทางไหน
สั่งซื้อได้ช่องทางไหนครับ
เดี๋ยวนี้
เพจ layzaracing Channel ครับ
ยังอยู่อีกเหรอเพจนี้
ใช่ใช่อยู่ไม่มีบินไม่มีบิน
อ๋อนึกว่าปิดไปแล้ว
นี่รู้จักทีมงานผมเนี่ย
ใครเนี่ย
คนนี้ จัดสวนเลี้ยงนกพิราบใช่
จัดสวน เลี้ยงนกพิราบ
ใช่จัดสวนเลี้ยงนกพิราบคนนี้ เส้นตื้นหัวเราะอย่างเดียว
อ๋อ
หัวเราะ
ไม่สติไม่ดีอย่างเงี้ย
อย่างเดียว ใช่ใช่
ล้มวิบากบ่อยบ่
ไม่เขาขี่แต่อาซิก
อ๋ออาซิกที่ล้มลงนะ
ชนป้าย
ไม่ปีหนึ่งเขาเปลี่ยนสี5 ครั้งเลย
เพราะว่า จำเจอย่างงี้เหรอ
ไม่ล้มบ่อยล้มเปลี่ยนแฟริ่งล้มบ่อยเปลี่ยนแฟริ่ง
ล้มบ่อย
ช้าแล้วล้มบ่อย
ใช่
อ๋อต้องขี่เร็วหน่อย
ไอ้นี่ต้อง 100ขึ้นถ้าต่ำกว่า100นี่ อุบัติเหตุทุกทีเลยใช่
ยากแล้วจะเกิดอุบัติเหตุแล้ว
ใช่แต่นรกไม่ต้องการไม่ตายสักครั้งเลย
แล้วหักอะไรบ้างไหม
ไม่เคยไม่เจ็บรถพังอย่างเดียว
โอ้โห นี่ไงไม่ใส่เสื้อนี่ไง เอ
จริง้
ย
โอ้โห
เอ้ย
เก่าอีกใส่ตัวนี้
อุ้ยใส่ตัวนี้มันกระดูกสองชั้น
ใช่ไหม
เออ
กลัวจะเป็นหมูแดงอะดิ
นี่ดูฝั่งนี้หน่อย
โอ้อะไรอีกนี่
อันนี้นี่เห็นไหมพัตตปะเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ฟักซูเปอร์ไบค์
นี่เสื้อแขนสั้นไง นี่เห็นไหม
โอ้โห
จะมีสีทองแบบนี้กับสีเขียวอันนี้นะ390
เท่าไหร่ ไม่หุ่นเนี่ยเท่าไหร่เอาเสื้อออก
อ๋อ 500
จะซื้อกลับไปบ้าน
500
500บ่
มุกดีนี่เสื้อฮู้ด
เสื้อฮู้ดหน้าหนาวแล้วตอนนี้
ใช่
กำลังเข้าหน้า
อย่างดี
อย่างดี
อย่างดีนี่
ฮู้ดนี่กี่บาท
ฮู้ดนี่ 1,200
ไม่เนี่ยแขวนฮู้ดเนี่ย
ของเนี่ยนะ
เออ
อันนี้จำได้น่าจะ <laughs> อยากรู้ราคาจริง
แพงกว่าฮูดอีกมั้ง
เอากูจะเล่าให้ฟังก็ได้เอา
เออ
4 อันประมาณ80 กว่าบาทมั้ง
4 อัน 80โอ้จะหักแล้วไม่เอาละ
โอเค ไปอีกอ่ะ
ห้องนอนนี่อยู่ไหนเนี่ย
ห้องนอนไม่มีนอนในห้องน้ำ
อ๋อนี่
ใช่เวลานั้นก็นอนเลยเวลานั้นก็นอนในห้องน้ำไปแบบตื่นขึ้นมาขี้เยี่ยวตรงนี้เลยนอยเมียไล่นอยมาใช่ไหม
ปกติเราก็ อุ้ย
นอยไม่มีบ้านอยู่
จะมีที่นอนเหรอ
เนี่ยนอนสามารถนอนตรงนี้ได้เลย
โอ้
ได้เลยแบบให้นอนได้เลยอันนี้คือห้องรับแขกแบบเวลาเมียไล่หนีใช่
มีที่นอนให้ด้วยว่ะ ห้อง ไป
ดูนี้ไหม
อันนี้อะไรอีกอะ
โอ้โหนี้อย่างดีเลยดินี่ดิรองเท้าดิ
โอ้สุดยอดเลยกลิ่นสุดยอดเลยแล้วที่แบบเก็บของแต่งนี่อยู่ตรงไหน
เก็บของแต่งก็นี่ไงในใต้นี่แหละใต้
อ๋อนี่ห้องเก็บ
ใช่ห้องเก็บหลายๆอย่างเลยก็เก็บไว้ตรงนี้
คันนี้ขายไหมนี่คันนี้ขายไหมนี่
ขาย2 ล้าน
โอ้คันนี้2 ล้าน
ใช่
แพงอะไร
ในถังนี่มีทองคำอยู่
แปะไว้ข้างในงี้เหรอ
ใช่
คันนี้ก็สุดนะคนดูสุดมากเลย
ใช่ใช่เดี๋ยวดูทางนี้
เอาไปดูอีกเหรอ
เออ
ยังมีอีกเหรอ
มีดิอันนี้คือ story ของผมเบอร์ที่ผมไปแข่งขันวิบากมา
แล้วได้
แต่ละสนามจะมีเบอร์แบบนี้ให้ติดแต่ละเบอร์เนี่ยจะแตกต่างกันไปเห็นไหมเบอร์นี้ออกเบอร์ที่39 39คันแรกเลยออกอันนี้เบอร์ที่407นี่เห็นขีดถูกไหมขีดถูกในวงกลมไหม
แปลว่า
นี่ PC 1 2 3 4 5เราต้องรับ PC ให้ครบ
อ๋อหมายถึงว่าไปถึงด่าน
ใช่
ตรงนั้น
ถ้าด่านหายด่านหนึ่งปุ๊บแพ้ฟาวนี่เห็นไหมนี่ไอ้นี่หล่อไหมนี่ rockstar
มี
ในไทยไม่เกิน10 คัน
แล้วอย่างนี้ซ่อมแพงไหมค่าซ่อม
ก็ไม่เท่า bigbike หรอกมันถูกสร้างมาเพื่อล้มอยู่แล้ว
ตอนนี้เราก็ได้โอ้โหความรู้สาระเยอะแยะเลยนะครับอัปเดตชีวิตพี่เลซ่านะครับ
ได้ความรู้ด้วยเหรอ
ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ปนกันไปช่องเรามันก็ประมาณนี้ฝากความคิดถึงของแฟนๆหน่อยแฟนพี่เลซ่าอะไรเงี้ย FC
ขอบคุณทุกคนครับผมใครที่ชมมาถึงตรงนี้นี่ผมบอกเลยว่า
สุดเลยนะ
ถือว่า exclusive มากผมไม่เคยเปิดบ้านอย่างนี้ให้ใครเลยขนาดเด็กผมยังไม่เคยพาเขาไปนั้นเลยเด็กคือผมมาถึงหน้าบ้านเนี่ยผมเสือที่อยู่ตรงนั้นปูซี่ตรงนี้แล้วก็ไล่กลับบ้านตอนนี้กำลังเปิด OnlyFans เลซ่า OnlyFans ถ้าบอกว่ามาจากช่องนอย$5ต่อเดือนเท่านั้น
โอ้โห ฝากไปติดตามด้วยนะฮะ
ฝากติดตามด้วย
เลซ่า OnlyFans
พีเคก็จะก๊อปคลิปผมไปบ้าง
อ๋อเบาๆ
ผมใส่เสื้อไง
ใส่เสื้อ
แขนยาวบังใช่เป็นพี่เทพ
โอเคครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน
เอาแค่นี้เลยนะ
ใช่แล้ว
แค่นี้เลยแล้วนอยจะไปไหนต่อนี่
จะไปหาแม่
หาแม่
แม่วันเกิดแม่
ไงต่อ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน
ไปแบบนี้เลยนะ
ไป
ลาเลยนะ
ไปเลยเดี๋ยวรถค่อยมาเอาวันพรุ่งนี้
ก็ค่าจอดก็1,000
โอ้คิดแพงหลายนี่ก๊อปเหมือนนั่นเนี่ย V4R นี่
อันนี้เดมอน
แฟริ่งจีน
เดมอนแปลง
อ๋อ GPX เหรอนี่
ใช่เคยฟังไหมคัดแห้งอ่ะแล้วสตาร์ได้ฟังคัดแห้งเคยฟังไหม ไม่ฟัง
ไม่เคย
อ๋อ
สวยสวยสวย
สวยไหมนอยคิดว่าดีไหมเลอะไหม
สวยสวยสวย
เป็นรถคันที่4ของพี่รถคันที่4ที่เราเล่นมาไง Z800 ZX10 R1M แล้วก็ V4
เดิมคือมันเป็น V4
เดิมคือ V4
แล้วเรามาใส่โช้คใส่
โช้คหน้าหลัง fairing ล้อ
คลัต
เบรกคลัตทุกอย่างเลยนอกจากเครื่องกับชัสซีที่
ถ้ามีคนสนใจขายเท่าไหร่
ไม่ขายเดี๋ยวไม่มีรถขี่แต่ขายนุ่นอีเหลือง
อีเหลืองขาย
ขาย
ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อ
5,000 ได้ไหมกับที่ต่อราคาเมื่อกี้ 5,000 ซื้อ
ได้เฉพาะทะเบียนเพราะว่าเลขสวย 4023
ไม่เอาเลขเอารถอย่างเดียว 5,000 ได้ไหม
ชมพูหมวกได้ไหมหมวกแทน
5 บาทไปกลับบ้านนะ
ไปเหรอ
กลับบ้านแล้ว
ไปอ๋อเฮ้ย อ๋อ ยังไงแล้วแค่นี้นะ โอเคเจอกันไปละ ขอบคุณ
ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ไอเลน้ำด้วยครับผม กับพี่น้อยน้ำ Daivo 168ตอนนี้ซ่องมากลับมาแล้วไปบรูไปแล้ว